ครับไฟฉาย TrustFire F ยี่สิบสาม นะครับ TrustFire F ยี่สิบสาม นะครับตัวนี้เป็นไฟฉาย ขนาดเล็กนะครับเป็น body สแตนเลสนะครับ body สแตนเลส body สแตนเลสแม่เหล็กดูดไม่ติดนะ นี่แม่เหล็ก ที่มันดูดที่มันดูดอยู่เนี่ยมันดูดถ่านที่ตัวถ่านนะครับ จริงๆแล้วตัวเนี่ยดูดไม่ติด ดูดไม่ติดนะครับเป็น body สแตนเลส นะครับ ตัวนี้ก็แก้ไขดัดแปลงซ่อมให้แล้วนะครับ เอ่อ ไฟฉายเนี่ยใช้งานมานานนะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยใช้งานมานานนะ พวก O-ring เนี่ยมันเสื่อมนะครับ O-ring เนี่ยเห็นมีใส่อยู่สองเส้นสามเส้นเนี่ยครับ มันเสื่อมสภาพนะ ต้องไปหา O-ring เปลี่ยนเอานะครับพอดีที่ผมไม่มีนะขนาดเนี้ย ต้องไปพวกราม ร้านเอ่อร้านขายพวกซีลขาย O-ring อะไรพวกเนี้ยครับแล้วเอาตัวเนี้ยไปเทียบนะครับถึงจะกันน้ำได้นะ ตอนเนี้ยน้ำมันเข้านะครับ น้ำมันเข้าทำให้สวิตช์ท้ายเสียแล้วก็ตัววงจรข้างในเนี่ยมันโดนน้ำ นะครับ มันโดนน้ำนะ เลยทำให้ไม่ติดให้เสียมันเสียเลยครับ อันนี้ผมใส่ถ่าน เอ เอ นะครับ ตัวนี้จะใส่ถ่านได้เป็นสองเบอร์นะ ใส่ถ่าน เอ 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 สาม เอ กับ ถ่านหนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์เป็นตัวนี้ เอ เอ เนี่ยมันจะให้ลูเมนสความค่าความสว่างเนี่ยน้อยกว่าแต่ถ้าเราใส่หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยค่าความสว่างจะเยอะกว่าเดิม นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดู นะ อันนี้ผมซ่อมทั้ง พูดได้ง่ายว่าซ่อมวงจรด้วยซ่อมสวิตช์ด้วยนะครับ ตอนนี้ดูแล้วก็น่าจะเป็นงานแท้นะครับ คุณภาพวัสดุอะไรค่อนข้างจะออกมาดีนะครับ นี่ ขอปิดไฟก่อน นี่นะครับ อันนี้แรงสุดของ เอ เอ นะครับ เอ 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 สาม เอ นะครับ ค่าลูเมนมันจะน้อยนะครับค่าความรวมถึงค่าความสว่างด้วยมันน้อย นะแต่พอเราใส่ถ่านหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวเนี้ยไฟมันแรงกว่ามันเป็นไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ตัวโทแต่ตัวถ่าน สาม เอ เนี่ยมันเป็นแค่ไฟ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า โวลต์อย่างเงี้ยครับ โวลต์มันต่างกันนะ โวลต์มันต่างกันมันเลยให้ค่าความสว่างต่างกันด้วยนะครับ นี่ อันนี้เราใส่ถ่าน หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ไปนะครับ นี่เห็นไหม ค่าความสว่างต่างกันเยอะเลย นะครับ ถ้าเราใส่ถ่าน หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เข้าไปเนี่ย ค่าลูเมนแสงเนี่ยมันไปเกือบ เก้าร้อย ลูเมนเลย นะ เกือบ เก้าร้อย ลูเมนเลยค่าความสว่างมันเยอะมากนะครับ แต่ก็ความร้อนก็เช่นกัน ตามสเปคแล้วตามสเปคตัวไฟฉายนะครับอยู่ที่ เก้าร้อย ลูเมนค่าความสว่างสูงสุดนะ นี่ผมก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับก็กลับมาใช้งานได้ โอเคนะครับก็ ฝากไปด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูง บายช่างมิ้นนะครับ โอเคนะครับ